โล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 
โอเคครับเป็นยังไงครับ
กลับมาอีกรอบหนึ่ง
นะฮะกับบรรยากาศ
เป็นไงคะ
ภาพความทรงจำ
เป็นไงคะจำกันได้ไหมคะว่ามีใครบ้างใน VTR ของเรา
ใช่เห็นคุณหน้าคุ้นตาหลายคนนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะประทับใจนะครับ
มากมาย ค่ะ อ่าค่ะ
โอเค
แล้วดูทุกโต๊ะกำลังง่วนกับอาหารบนโต๊ะอยู่
สำหรับ <laughs> ใช่ครับทุกคนเต็มที่ได้เลยนะครับ ก็ก่อนที่จะหมดหน้าที่ของเราในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องขอ ส่งไมค์ต่อให้พิธีกรภาคสนามที่
มีน้องรออยู่ด้านนอกนะคะ น้องๆรออยู่
ใช่ครับจะมีน้องๆที่จะลงไปพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ที่บริเวณในงาน และก็บริเวณด้านนอกของงานนะครับ
ค่ะ
ก็หน้าที่ของเราก็หมดกับเพียงเท่านี้
หมดแล้วจบแล้วดีกว่า
นะครับขอบคุณขอเชิญพบกับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค
สวัสดีครับ
่
สวัสดีครับ ก็พบกับพวกผมพิธีกรภาคสนามนะครับ
ครับผม
ดน A11 ครับผม
ครับผมเกม A11 เหมือนกันครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับ 2 ผู้เข้าชิงรางวัล Popular Vote
Popular Vote นี่
ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเดี๋ยวเรามาฟังเขาแนะนำตัวกันก็อยากจะให้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยแนะนำชื่อแล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็รุ่นของตัวเองหน่อยครับ
ครับผมเชิญครับ
เริ่มจากอาวุโสก่อนดีกว่าปะ
อาวุโสโอเคครับ ถูกแล้วนะครับโอเคครับ
ปฏิการฤอุทัยครับเช่ A08 ครับ
ชื่อหลินค่ะรุ่น 7 ค่ะ
เราไม่ทราบว่าตอนนี้อยากทราบความเป็นไปว่าทำงานที่ไหนเป็นยังไงกันบ้างครับทั้งสองคน
ครับผม
อ๋อตอนนี้ผมเรียนอยู่ ปริญญาโท ภาคประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมที่ศิลปากร ขำอะไรครับพี่ผมจริงจังนะ
นี่ออกคาบข้างในนะครับผมแนะนำ
อันนี้ผู้ชมดูอยู่ครับเป็นล้านนะครับทาง YouTube นะครับกรุณาช่วยพูดจาสุภาพด้วยครับผม
ก็ตามนั่นแหละ
แล้วพี่หลิน
ทำงานที่ไหนพี่
ครับ
อ๋อพี่เพิ่งจบค่ะพี่จบโทแล้วแล้วก็ตอนนี้ยังกลับมาทำที่ Architect คิดดีค่ะ5 ปีแล้วก็ happy ดี ก็ติดตามผลงานนะคะมีเว็บไซต์ด้วยมี Facebook แล้ว
โอเคนะครับ กลัวคู่ต่อสู้คนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับที่มาแข่งกัน popular กับเราเนี่ยครับผม
เอ้ยมันแข่งสนุกสนุกนี่
จริงจัง
จริงจังครับจริงจังข้ามเลยครับข้ามพี่เช่เลยครับครับผมผ่านพี่เช่ไปเลยครับ
เฮ้ยจริงๆวันนี้ได้เจอพี่แจ็คนะ ตอน เปิดงานโอ้พี่แจ็คเขา ไป
หมายถึง
ไม่แน่ใจ ไปไกลด้าน
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้คิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองจะได้ในรางวัล Popular Vote นี้เป็นยังไงบ้างครับ
คิดว่ามีโอกาสชนะแค่ไหนครับพูดง่ายๆ
ในบรรดาทั้ง10คนเนี่ย
เฮ้ย เขาแบ่งเป็นชายหญิง
ใช่ ใช่ถูกต้องครับในพี่เนี่ย1 ใน 5พี่คิดว่าพี่มีเปอร์เซ็นต์แค่ไหนครับ
ยังไงก็ได้ ชีวิตมันก็ไปเรื่อยเปื่อยแหละ
โอเคครับ
โอเคครับ
พี่หลินครับ
พี่แพ้พี่ช้างแน่นอนค่ะ แค่นี้ค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเราตัดเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะครับตัดเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสถาบันเกษตรทุกคน
นี่ไม่ใช่หนุ่ยกับมาช่านะคะ งานนี้
ครับโบ๊ทครับรัตกรกับทาง A10 ครับ
อันนี้เป็นน้องช้างเพิ่งจบเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ว่าไม่ใช่
ก็ฝากตัวพี่ๆกันทุกคนนะคะ
รุ่นพี่ยังไม่มีตึกเรียนเลย
ค่ะ ก็ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านนะคะศิษย์เก่า เอ๊ะเดี๋ยว เข้าสู่งาน เลี้ยงรุ่นครั้งแรกของเราอะนะครับ เอ้ยไม่เลี้ยงรุ่นสิต้อง
กราฟ อวอร์ด
งาน สมาคมศิษย์เก่าครั้งแรกของเรา จัดได้อลังการโอเวอร์มาก จากที่คุยกันว่าเลี้ยงกันขำๆ ก็ค่อยๆ ขยายความอลังการจนเรื่อยจนกระทั่งแบบว่าเราคิดว่าเรามีศักยภาพพอ
แน่นอนครับ
ที่เราจะมอบรางวัลอันทรงเกียรติ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยสามารถเอาไปอวดลูกอวดหลาน เอาไปสมัครงาน เอาไปทำกิจกรรมต่อๆ สร้างเกียรติคุณกับตัวเองได้
เขา อวดได้นะ
ครับ
อวดได้นะโอเค
เพราะว่าเราเป็นสถาบันที่มีเกียรติ
ครับผม
นะครับผม ก็วันนี้ รางวัลเยอะมาก ขอเริ่มรางวัลแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะ
ได้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ
นะครับผม ครับผม ราง
รางวัลแรกคือ
วัลอะไรเอ่ย
รางวัลสถาปนิกเชิงวิชาการ
โอ้โหสถาปนิกเชิงวิชาการ
ชื่อดูยิ่งใหญ่นะ
ฟังดูแสดงว่าต้องเป็นสถาปนิกที่ ทรงเกียรติมีความรู้เป็นที่พึ่งพาของสมาคมสถาปนิกได้
ครับ สถาปนิกเชิงวิชาการนี่คือสถาปนิกที่ มุ่งมั่นพัฒนาทางด้านสถาปัตยกรรมและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จนถึงตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันก็ยังพัฒนาอยู่
และจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ครับผมเป็นรางวัลทรงเกียรติจริงๆรางวัลแรกเปิดมาก็เป็นรางวัลใหญ่เลย
ใหญ่เลยดูจริงจัง
นะครับผม งั้นเรามาพบกับผู้เข้าชิงรางวัลแรกเลยดีกว่าพบกับผู้เข้าชิงรางวัลสถาปนิกเชิงวิชาการยอดเยี่ยมได้แก่
กฤษดาประเสริฐสุข โต้ A01 หัวหน้าภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรม ม.เกษตร
ชอบใจตบมือนะครับ
นันทนาอุตมเพทาย แนน A02
โฮฮาได้ตามระเบียบ
เจ้าของโรงเรียนดนตรีครูทิพย์ จิระเดช สังขาวัฒนะ มิว A06 เอเจนต์ศูนย์ศึกษาต่อต่างประเทศ กสมาแย้มตรี พลอย A07 สถาปนิกชุมชนบริษัทโอเพ่นสเปซ วิชยุทธ มีนธรรม แชมป์ A11 ว่าที่นักศึกษา Architectural Association of England
ครับผมผ่านไปแล้วครับสำหรับ 5 ท่านที่เข้า มีรายชื่อเข้าชิงนะครับ รายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลก็อยู่ในมือผมแล้ว ซึ่งอยู่ๆมันก็ลอยเข้ามา ไม่มีใครเอามาให้ครับผม รายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลสถาปนิกเชิงวิชาการนะครับ ได้แก่
ระทึกมากคุณ
ไม่น่าเชื่อนะครับ คนคนนี้จะได้
ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้น่าภูมิใจมากสมเกียรติจริงๆคนนั้นคือ
ได้แก่พี่พลอย A07 ครับเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเชิญครับ
จับเลยนะครับไฟฟอลโล่
เอามาครับเอาขอไฟครับไฟลงด้วยครับไฟ
ขอไฟเยอะๆเลยค่ะ
หนักๆครับไฟหนักๆมาเป็นเงาๆนะครับมาเป็นเงาๆเชิญรับรางวัลครับ
ไฟอีกไฟเยอะๆน้องอีกชั้นเอง เชิญรับรางวัลเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ตบมือ
อลังการมากรางวัลแรกเชิญกล่าวอะไรนิดนึงสิคะกล่าวอะไรนิดนึงขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อะไรก็ได้
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ชัดไหมคะ ก็ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับ สถาปัตย์เกษตร แล้วก็รุ่นพี่ทุก ๆ รุ่น แล้วก็รุ่นน้องทุก ๆ รุ่นที่ช่วยสร้างกันมา แล้วก็ทุกคนที่โหวตให้นะคะ ก็ยังไงขอให้รางวัลนี้จริง ๆ แล้ว ก็มอบให้กับทุกคนแหละ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ วงการสถาปัตย์ของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ โห
พี่ก็ทำงานเกี่ยวกับเชิงวิชาการ
เลิศซ่า
เลิศมาก
ก็ใครอยากติดตามผลงานของน้องพลอยเนี่ยถามเธอเองแล้วกันเพราะว่าผลงานเธอเยอะมากเยอะจริงๆ
วันก่อนเคยออกทีวีเกี่ยวกับเชิงวิชาการ
เป็นคนดังของเรานอกจากสวยแล้วยังเก่งด้วย
ใช่ เอ๊ะผมเปิดไปเอ๊ะพี่พลอยนี่นะ
อะไรนะ
เอ๊ะพี่พลอยผมเลยแบบเอ๊ะตั้งใจดูไงฮะ แต่ว่า คือไอ้เชิงวิชาการแกอาจจะสำเร็จหรือเปล่าผมไม่รู้
แต่ว่า
แต่ว่าแกสามารถเนียนไปกับชาวบ้านได้เนียนมาก
ใช่ไหมเธอลงพื้นที่แล้วเธอสามารถแฝงตัว
โดยหน้าตาและการแต่งตัวเนียนมาก
มากๆอันนี้รางวัลแรกเราก็ภูมิใจมากๆแล้วเรามารางวัลต่อไปเลยดีกว่า
สำเร็จแล้วพี่ ครับผม รางวัลที่สองคือรางวัล
สถาปนิกสีเขียว ฟังดูดี
Green Architecture
ใช่ครับเนื่องจากว่าของเราเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัย Kasetsart ดังนั้น
จะไม่ใช่ครับ
อ้าว
Green ในที่นี้หมายถึง
สถาปัตยกรรมสีเขียวไอ้คุณ
สถาปนิกที่ ไม่เบียดเบียนธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติได้แฝงกายเข้าไปในกับสิ่งแวดล้อม
ก็ใช่ไงนี่ไงสถาปนิกที่สามารถ
ยกตัวอย่างเช่น
เช่น
ไม่อาบน้ำเลย
มันสีเขียวตรงไหนคะคุณ
ไม่ใช้น้ำโดยสิ้นเปลือง
มันขึ้น อ๋อเหรอมันสามารถอยู่ได้จนตัวเขียวเงี้ยเหรอ
อยู่ได้ ไม่เปลี่ยนชุดเลย1 อาทิตย์ก็อยู่ได้
จริงเหรอเรซ่า
ไม่เปลืองผ้าเปลืองอะไรเบียดเบียนธรรมชาติ
พอดีกว่าเอางี้เดี๋ยวเรามาพบกับผู้เข้าชิงเลยดีกว่าถ้างั้น
ครับเขาสามารถอยู่กับแบคทีเรียได้ตลอดชีวิต
โหฟังดูแล้ว
ใช่ครับพบกับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสถาปนิกสีเขียวนะครับขอเชิญพบกับผู้เข้าชิงเลยครับ
5 ท่านที่เข้าชิง
นวัฒน์ ภู่วิภาดาวัฒน์ เป็ด A08 ผู้มองทุกอย่างเป็นสีเขียว ปฏิการเล็กอุทัย
โอ้ตัวเก่งครับคนนี้ตัวเก่ง
เช่
ไม่ธรรมดาเลยครับคนนี้
A08 รักการประหยัดน้ำในการใช้ชีวิตประจำวัน อานุภาพลิขิตบรรณกร อาร์ต A11 รักการใส่เสื้อรอดอต่อเนื่องเป็นเวลานับเดือน สศิภาอินทรวงศ์ ปุ้ย A12 ผู้ช่วยวิจัยงานกรีนร่วมกับอาจารย์ดร.สายทิวารามสุข พรเทพอังกิตานนท์ บูม A13 ร่วมงานกรีนกับอาจารย์กฤษณีสุนากร
ผ่านไปแล้วครับผู้เข้าชิงทั้ง5 คน
โห ระทึกมากระทึกมากรางวัลที่2นะครับ
ผมนี่ ใจจริงผมเนี่ยเบียดกันจริงๆนะ
เบียดกัน
เลือกไม่ถูกเลยเนี่ยคนไหน
เข้มข้นมากรางวัลเป็นรางวัลที่น่าภูมิใจที่สุดในชีวิตได้เป็นสถาปนิกสีเขียว
ใช่ สีเขียว
นะครับและผู้ชนะรางวัลสถาปนิกสีเขียวได้แก่ ใครเอ่ย5คนนี้ใครจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุด
คนกลางอ่ะกับคนริมบนเนี่ยนะเอ้ย
น้องเป็ด A08 ครับ
ไปแล้วคุณเป็ดครับ ณวัด
ข
ผู้วิดา วัด
อเสียงปรบมือด้วยครับ
A08 ครับใช่ครับใช่ครับ โอ้โห
เขาเดินมาอย่างบนพรมแดงอย่างมั่นใจอ่ะ
เอ๊ะ เราก็ไม่เอ๊ะปัจจุบันเขาก็ดูดีนะไม่น่าเชื่อว่าจะไม่อาบน้ำ 7-8 วัน
ภูมิใจมาก
ใช้รับรางวัลครับแล้วก็
เจ้าตัวยังไม่มั่นใจว่าตัวเองได้หรือเปล่า
กล่าวความภูมิใจกับตัวเองสักนิดหนึ่งว่าทำไมชีวิตเราถึงเป็นอย่างนี้